สวัสดีครับทุกคน หมูเด้งเหล่าซือนะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ที่จีนประเทศจีนอากาศหนาวนะครับ โอเค มาเริ่มเรียนจีน คลิปนี้ หมูเด้งอยากสอนคำศัพท์จีนง่ายๆนะครับ ขอสอนแค่ง่ายๆก็พอนะครับ ก็คือ คำศัพท์จีนง่ายๆที่เกี่ยวกับโรนะครับโร โยน่าจะทุกคนทุกวันก็ 吃肉ใช่ไหมครับโยก็แปลว่าเนื้อสัตว์นะครับ เนื้อนี่แหละ เนื้อนี่แหละนะครับ เนื้อ คำว่าเนื้อก็คือโร โร โรนะครับ โอเค เรามาขยาย ขยายคำศัพท์นะครับ เหนียวโย่ เหนียวโย่นั่นแหละจีนพูดคำว่า เหนียวก่อนค่อยพูดคำว่าโย่โรนะครับเหนียวโย่ก็คือเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวนะครับเหนียวโย่คำว่าโย่นี่แหละ ทุกคนก็เข้าใจคำว่าเป็นเนื้อใช่ไหมครับ นั่นแหละง่ายมากเลยใช่ไหมครับ เหนียวโร่นะครับ เหนียวโย่โอเคคำต่อไปคำต่อไปก็คือ จูโย่ จูโย่นะครับ ใครที่เคยเรียนจีนน่าจะเข้าใจคำว่าจูใช่ไหมครับ จูก็แปลว่าหมูนะครับ จูโย่จูโย่ก็เป็นเนื้อหมูนะครับ โอเคโอ้เยี่ยมเลยมันได้สองคำแล้วใช่ไหมแค่จำตัวหนัง จำตัวคำนี้ก็พอแล้วครับ จูโย่นะครับโอเคคำถัดไปก็คือนั่นแหละ นี่แหละทุกคนก็กินบ่อยนะครับจีโย่ จีโย่ จีน่าก็แปลว่าไก่นะครับ ไก่นะครับจีโย่ก็แปลว่าไก่นะครับ จีโย่ก็แปลว่าเนื้อไก่นะครับโอเคแล้วทุกคนอย่าสับสนนะครับคำว่าจีโย่ยังมีอีกคำว่าก็คือจีโย่ จีโย่แปลว่าเนื้อกล้ามนะครับเนื้อข้ามนะครับ ออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนอาจจะลำบากหน่อยที่ต้องจำสมองหน่อยนะครับจำแล้วก็แยกให้หน่อยนะครับจีโย่กับจีโย่ ออกเสียงเดียวกันแต่ความหมายแตกต่างนะครับโอเค แล้วมาเริ่มคำต่อไปก็คือ ยาเย่า ยาเย่านะครับนี่แหละที่จีนน่าจะกินยาเย่าป่วย นะครับยาเย่า ยาเย่า ยาเย่าก็แปลว่า เนื้อเป็ด ยาก็แปลว่าเป็ดนะครับยาเย่าแปลว่า เนื้อเป็ดนะครับ เนื้อเป็ดนะครับยาเย่าโอเคคำต่อไป ก็ หยางโร่ หยางเย่าที่จีนนี่แหละยิ่งเป็นภาคเหนือยิ่งชอบกินและก็กินบ่อยนะครับหยางเย่า หยางเย่า หยางเย่านะครับหยางก็แปลว่าเนื้อแกะหรือเนื้อแพะนะครับนั่นเลยภาคเหนือจีนชอบกินนะครับหยางเย่านะครับ หยางเย่าโอเคคำสุดท้ายของคลิปสั้นนี้ก็คือ หยูเย่า หยูเย่าคำว่าเย่าทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับนี่แหละที่คำศัพท์เรียนมาหลายคำก็มีคำว่าเย่าเหมือนกันนะครับเย่าก็แปลว่าเนื้อนะครับแล้วคำว่าหยูเย่าหยูเย่าก็แปลว่าเนื้อปลานะครับเนื้อปลานะครับ หยูเย่านะครับ หยูเย่า โอเค นี่แหละวันนี้เราไม่เราได้มาเรียนคำศัพท์ง่ายๆที่เกี่ยวกับตัวคำศัพท์ที่มีคำว่าเย่าก็คือเนื้อเนื้อสัตว์เนื้อที่เรากินทุก ทุกวันประจำวันนะครับโอเค งั้นหมูเด้งขอจบคลิปง่ายๆนี้นะครับคลิปสั้นนี้นะครับ ถ้าทุกคนสนใจอยากเรียนอะไรทักมาปอกหมูเด้งนะครับก็หมูเด้งยินดีที่ช่วยทุกคนเรียนภาษาจีนนะครับโอเคขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย